ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่คุณจะมีความโชคดีในด้านของหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือ มีสังคมใหม่ connection ใหม่ เครือข่ายใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ดูเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางในการดำเนินชีวิต เพราะว่าทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของ การได้พบมิตรภาพใหม่ๆ หรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีเครือข่ายใหม่ๆ ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อน จากญาติพี่น้อง หรือจากสังคมรอบข้าง รวมไปถึงเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนั้นคุณจะมีความรับผิดชอบ มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีแนวคิดมีอุดมการณ์ไปในทางที่ แปลกใหม่กว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะปรับเปลี่ยนแนวความคิด หรือปรับเปลี่ยนในด้านของทัศนคติบางอย่าง หรือจะเรียกว่าชาวราศีเมษนั้น เป็นช่วงที่คุณจะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาในสิ่งเดิมๆที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน โฟกัสในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานของตัวเอง หรือเป็นช่วงที่คุณ มีความต้องการในเรื่องของ อยากที่จะได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือหลักทรัพย์ เช่นคุณอยากได้บ้าน อยากได้รถ รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะมีโชคในด้านของหลักทรัพย์ เช่นได้บ้าน ได้รถ ได้ร้านค้า ได้สำนักงานใหม่ ได้ที่ทำงานใหม่ ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้ได้ที่ดิน คอนโด ทาวน์เฮาส์ ร้านสำนักงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนั้นคุณจะมีโชคจากอสังหาริมทรัพย์ และก็หลักทรัพย์เข้ามา รวมถึงในเรื่องของญาติพี่น้องสำหรับท่านใดที่เคยมีปัญหากับญาติพี่น้องนะคะ สามารถที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าเจรจาพูดคุยกันได้นะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ในเรื่องของการเงินการทองต้องบอกว่าชาวราศีเมษ ท่านไหนที่นำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในช่วงเดือนมิถุนาคม ตรงนี้ถือว่าดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีรายจ่าย หรือจับจ่ายใช้สอยไปกับการซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือท่านใดเนี่ยมีบางท่านเนี่ยมีโอกาสมีการวางแผนในการสร้างบ้านนะคะ เกิดขึ้นหรือปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงร้านสำนักงานใหม่ตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าดวงเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ใช้ไปเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือมีรายจ่ายไปกับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บางอย่างยิ่งถ้าท่านมีแผนในการเสียเงินที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า มีโอกาสนำเงินนะคะที่มีแปรสภาพเป็นหลักทรัพย์ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณท่านใดที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือทำการค้าการขายที่ข้องเกี่ยวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆมีโอกาสได้เงินได้ทองเข้ามานะคะมีโอกาสมีโชคในเรื่องการเงินการทองที่ได้มาจากอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นด้วย ในเรื่องของเพื่อนฝูงเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามต่อคนรอบข้างหรือต่อกัลยาณมิตรมีโอกาสพบเพื่อนที่ดีแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย สภาพแวดล้อมคุณเนี่ยจะ มีโอกาสที่จะมีพบเจอคนที่ดีนะคะเพื่อนที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะ เป็นที่ดึงดูดเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างหรือเป็นที่สนใจมากๆด้วยกับคนรอบข้าง แล้วก็ในเรื่องของบุตรบริวารสำหรับท่านที่มีลูกนะคะหรือว่ามีหลาน ดาวลูกดาวหลานในช่วงนี้เนี่ยลูกหลานท่านใดที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วที่เขามีงานมีการทำแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบุตรบริวารจะนำเงินมาให้นะคะนำโชคบางอย่างมาให้หรือบุตรบริวารนำโชคทางการเงินมาให้กับคุณ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆยังให้การช่วยเหลือดีนะคะยังสนับสนุนให้การช่วยเหลือดีมีโอกาสมีโชคจากบุตรบริวารเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีเมษ และดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวราศีเมษเนี่ยคุณต้องระวังสุขภาพในด้านของ กระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าเส้นยึดหรือว่าโรคภูมิแพ้โรคความเครียดโรคผิวหนังเกิดขึ้นต้องระมัดระวังหรือทำอะไรในช่วงนี้ชีวิตอาจจะมีบททดสอบเข้ามาด้วยนะคะ มีบททดสอบมีปัญหาหรือมีอุปสรรค บางอย่างเข้ามาทดสอบจิตใจคุณนะคะคุณมีโอกาสเจอปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณก็สามารถที่จะแก้ไขมันไปได้สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพให้ดีแล้วก็มีโอกาสมีศัตรูรอบตัวเกิดขึ้นมีคนไม่ชอบมีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาริษยาคุณด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของความรักที่ทางความรักของชาวราศีเมษต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ความรักสำหรับคนโสดเป็นช่วงที่คนโสดมีโอกาสที่จะ มีเพื่อนมีญาติพี่น้องหรือมีคนรู้จักแนะนำใครบางคนมาให้คุณ รู้จักนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณกับคู่นะคะสำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรัก มีโอกาสที่จะ มีการซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะในดวงมันโชว์มา ประมาณนี้นะคะส่วนงานงานสำหรับชาวราศีเมษเนี่ย ในเรื่องของงานการของคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสมีความโชคดีทางการงาน มีงานใหม่ๆเข้ามา ได้เรียนรู้ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ทางการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องงานจะมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีโอกาสเกิด ในเรื่องของกิจกรรมทางการงานใหม่ๆ งานใดๆที่ทำอยู่มีโอกาสบรรลุวัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายหรือทำมันได้สำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีลาภผลบางอย่างจากการทำงาน มีงานเข้าไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องงานเนี่ย มีโอกาสเกิดงานคู่ขนาน เกิดรายได้พิเศษ เกิด งานเสริม งานพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ หรือท่านที่มีคู่ก็มีโอกาสมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ของคนรักเกิดขึ้นด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการเสริมดวงชะตานะคะ วันนี้ดิฉันก็มียันนะคะ ก็เป็นยันอุ้มดวงชะตานะคะ วิธีการเขียนก็จะเขียนจากวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาตกฟากนะคะ เอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเนี่ยมาคำนวณหาจุดลัคนา แล้วก็เอาดวงเราใส่ในตัวยันนี้นะคะ รวมไปถึงก็จะหาฤกษ์ชั้นสูงหรือฤกษ์ที่ดีในการบรรจุดวงชะตาด้วยนะคะ ยันตัวนี้นะคะเป็นยันอุ้มดวงชะตาจะเสริมดวงในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน การเงินการงานความรักหรือด้านอื่นๆนะคะ การบูชานะคะ บูชาแบบง่ายๆนะคะ จะมีบทสวดบูชาให้ไปรวมไปถึง สวด การบูชาเปรียบเหมือนการสวดมนต์ไหว้พระทั่วไปสวดเมื่อใจสบายนะคะ ก็เมื่อใดก็ตามที่คุณสวดบูชาเนี่ยจะเป็นการที่คุณสวดบูชาดวงตัวเองทุกวันนะคะ